ต้อนรับคุณฟังเข้าสู่ช่วงของรู้และรวยกับลุงอ้วนนะคะ สวัสดีค่ะลุงอ้วน
ครับ สวัสดีครับ
ลุงอ้วนคะที่ลุงอ้วนพูดคำว่าปริมาณกับคุณภาพทำให้ยุ้ยนึกขึ้นมาเลยว่าเกษตรกรที่ใช้ของเราหลายหลายสวนหลายหลายพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ยนะมักจะบอกว่าบางทีข้าวเนี่ยรวงมันก็ไม่ได้ว่าสวยอะไรสักเท่าไหร่นะที่ว่าใหญ่โตอะไรสักเท่าไหร่ แต่พอเมล็ดข้าวออกมาชั่งแล้วเนี่ยอุ้ยมันได้น้ำหนักอะอย่างทุเรียนก็เหมือนกันอย่างเงาะเนี่ยก่อนที่จะเก็บเนี่ยอย่างลูกค้ายุ้ยเนี่ยยุ้ยก็จะไปบอกว่าเนี่ยช่วงก่อนที่จะเก็บเนี่ยเราสามารถที่จะเบ่งลูกเราสามารถที่จะทำความสะอาด สามารถที่จะขยายลูกได้นะ หรือจะเป็นมังคุดเรื่องของการทำความสะอาดผลไม้ก่อนที่จะเก็บก็สำคัญ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางสวนเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญ คิดแต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติของมัน ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยยุ้ยว่ามันอยู่ที่ตัวเกษตรกรนั่นแหละอย่างหลังสุดที่ยุ้ยไปนะคะสวนที่ประแสเนี่ยไปสวนมะม่วงเขาใช้ของเรานะ แต่ว่าเขาก็โอเคอะเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเขาฉีดห่างแล้วก็ไม่ค่อยได้ฉีดที่ผลทำให้มะม่วงเนี่ยผิวมันเป็นดำๆยุ้ยอยากจะเน้นเกษตรกรสักนิดหนึ่งว่าเราทำได้ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้อะไรก็แล้วแต่ เรื่องรสชาติ เรื่องรูปลักษณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ มันหมายถึงคุณภาพของสินค้าที่เราจะนำออกไปขายด้วย ฉะนั้นแล้วปุ๋ยนาบีซีสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้หรือเปล่าฮะลุงอ้วน
อันนี้โดยตรงเลยนะ เพราะว่าผมสื่อออกไปในหนังสือมันจะเขียนอยู่ตลอดว่า สามารถทำความสะอาดพื้นผิว พื้นผิวเนี่ยหมายความว่าผิวของเปลือกลำต้นก็จะสะอาดสวยเปล่งผิวพรรณก็ถ้าว่าเหมือนกับเป็นสาวที่ผิวพรรณสวยอะไรเงี้ยเปรียบเทียบนะอย่างเช่นต้นยางเงี้ยยางพาราไปฉีดโอ้ผิวพรรณสวยทุเรียนก็เหมือนกันฉีดนะผิวจะสวยเปลือกเก่าๆจะหลุดร่อนเพราะมันไปขัดพื้นผิวทำให้ผิวสะอาดที่ผลก็เหมือนกันที่ผลในเวลาฉีดไปมันจะสะอาดไม่มีตัวแมลงมาทำรังหรือว่าตัวเชื้อรามาอาศัยเกาะมันจะสะอาดพวกกรดแลคติกมันเป็นตัวทำความสะอาดโดยตรงอยู่แล้วตัวของแลคติกนะแล้วก็ยังมีพวกอะซิติกเข้ามาเสริมอีกแล้วยังมีอะมิโนรวมถึงมีไคโตซานเป็นตัวเคลือบพื้นผิวคือทำความสะอาดแล้วก็เคลือบพื้นผิวให้เสร็จมันจะสวยผมต้องบอกว่าตัวของเกษตรอินทรีย์เนี่ยมีคุณสมบัติเยอะแล้วมันมีตัวช่วยหลายต่อหลายตัวที่จะทำให้พื้นผิวต้นพืชทุกๆส่วนของพืชสะอาดมีอยู่ช่วงหนึ่งพวกชวนชมเนี่ยลุงผลิตแล้วก็ส่งไปเนี่ยลูกค้าไปใช้ไปชนะประกวดหลายต่อหลายสวนเลยนะที่ทำแล้วเอาไปแบบดังๆหรือแม้กระทั่งขนุนของป้าเกี้ยงเจ๊เกี้ยงอ่ะรู้สึกคุณยุ้ยก็เคยสัมภาษณ์เขาไปล่ารางวัลมา3 ปีติดๆจนเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วเขาบอกเบื่อคือมันสวยจริงๆผิวเขาสวยขนุนเนี่ยผิวสวยขนุนเนี่ยถ้าเขียวนะแล้วสวยเบ่งนะดูแล้วมันน่าซื้อไงแล้วผลเขาใหญ่ผลใหญ่เพราะว่าเขาได้ทั้งฮอร์โมนที่เอาจากลุงไปใช้เนี่ยมันมีฮอร์โมนแล้วก็มีตัวความสะอาดพื้นผิว3 ปีซ้อนๆอันดับหนึ่งมาตลอดเลยนะเกียรติประวัติของเขาเนี่ยยังโด่งดังเลยหรือว่าจะเป็นพวกเงาะเนี่ยมันจะสังเกตง่ายเวลาเราตัดมาแล้วเนี่ยนะลงมาอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเริ่มเหี่ยวนะขนจะเหี่ยวแล้วพอข้ามวันก็จะเริ่มสีดำแล้วไม่สวยแล้วแต่ของเรานี่ไม่ฉีดไปแล้วผิวมันแต่งลงมาเนี่ยข้ามวันข้ามคืนเอาไปถึง2 วันไป ให้ลูกค้าเอาไปฝากเขาเนี่ย2 วันแล้วนะผมเคยไปอีสานเนี่ยฉีดเงี้ยไปถึงอีสาน2 วันกว่าจะเดือเกือบ3 วันเนี่ยผิวยังดีเป่งเลยข้างในเนี่ยเนื้อแน่นกรอบมันสมดุลธาตุความสะอาดของพื้นผิวความสมดุลธาตุเนี่ยทำให้ขนของมันเนี่ยไม่อ่อนแอขนมันจะตั้งหนาสวยไม่เหี่ยวเฉาคุณมีผักแล้วฉีดผักเข้าไปเนี่ยเวลาเราตัดแล้วเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยผักมันจะบวมน้ำใช่ไหมเวลาท่านไปเนี่ยไม่เท่าไหร่เลยถ้าฉีดใส่พวกยูเรียเยอะๆจะฉ่ำน้ำแฉะเน่าไปเลยแต่นี่จะไม่เป็นเพราะสมดุลธาตุเนี่ยมันทำให้ผนังเซลล์แข็งแรงผักเผือกไปเวลาเนี่ยตัดไปลูกค้าเวลามาเนี่ยแย่งนะพ่อค้าเวลาเขามาซื้อเนี่ยสวยๆเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าสวนเนี่ยปานีตสะอาดแล้วก็ใช้สินค้าที่มาตรฐานดีมาซื้อเนี่ยก็จะแย่งกันซื้อเลยโทรมาสั่งโทรมาจองแล้วอย่างนั้นอย่างนี้อะไรมันมีคุณค่านะนี่ผมบอกว่าถ้าเราทำให้ตัวเรามีคุณค่าทำให้สินค้าเรามีคุณค่าดีกว่าไม่ต้องไปเอาปริมาณเยอะๆหรอกเอาของเราให้มันดีก็แล้วกันดีมีคุณค่าเนี่ยเราทำแค่2ไร่กับคนทำ10ไร่แต่เวลาพอได้เป็นเงินเป็นทองมาแล้ว2ไร่อาจจะได้มากกว่า10ไร่ด้วยถ้าทำของเรามีคุณค่าไม่เหนื่อยด้วยเหนื่อยก็เหนื่อยไม่มากอะไรเงี้ยผมต้องบอกว่าหันมานะครับเอาแนวเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่ว่าจะมาหว่านล้อมว่าจะต้องอย่างนี้ไม่ใช่นะเราเอาเรื่องจริงคือมันจะทำให้ทุกอย่างมันดีสุขภาพของคุณก็จะดีสิ่งแวดล้อมบ้านช่องแหล่งน้ำก็ไม่ปนเปื้อนสารเคมีตัวคุณก็ไม่ปนเปื้อนไปตรวจเลือดไปอะไรก็ไม่มีสารเคมีอยู่ในสายเลือดคุณกินอะไรก็ต่างทุกอย่างก็ปลอดภัยเพราะว่าเราต้องกินต้องใช้อยู่ในนั้นเราต้องนอนอยู่ในสวนนั้นบ้านเราอยู่ในนั้นเนี่ยหนีไม่ได้ฉะนั้นเราทำไมจะต้องเอาสารพิษไปใส่ในบ้านตัวเองทำไมจะต้องเอาสารพิษไปใส่ในดินหรือใส่ในแหล่งน้ำของท่านใช่ไหม
วันก่อนค่ะยุ้ยได้มีโอกาสไปคุยกับลูกค้าสวนผักนี่แหละแถวบ้านนาเนี่ยจะปลูกผักกันเยอะเลยเขาก็โอเคนะเขาใช้ของเราแหละคือเป็นเกษตรอินทรีย์แต่พอพ่อค้าที่เข้าไปรับเอาขึ้นเสร็จฉีดเลยเขาก็แบบว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขามาขายเองแล้วเขาก็เล่าให้ยุ้ยฟังว่าเออนั่นน่ะคือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาว่าเอาของลงมาขายเองเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอไปรับเสร็จอ่ะฉันก็บอกว่าของฉันไม่ต้องนะฉันปลูกเป็นเกษตรอินทรีย์อย่างดีไม่ต้องกลัวเหี่ยวกลัวเฉาง่ายแต่เขาก็แหมเขาขึ้นรถเสร็จอะไรเสร็จฉีดเลยฉีดกันโอ้โหหลายๆอย่างลุงอ้วนตรงนี้เนี่ยน่าห่วงเหมือนกันนะ
คืออย่างนี้ครับจิตสำนึกของคนไม่เหมือนกันนะผมว่าเกษตรกรเนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยเดี๋ยวนี้นะเกษตรกรหลายต่อหลายคนเนี่ยเขาอยากจะทำให้มันปลอดภัยอยากทำให้มันดีแต่เขาก็มาท้อเนี่ยที่ว่าเป็นจุดหักมุมของชีวิตเขาจากที่เขาไม่อยากจะต้องมานั่งขายก็ต้องมานั่งขายเองแล้วพอทำแบบนี้ผมว่าต่อไปเนี่ยเขาจะติดใจเพราะว่าทุกคนก็จะเยินยอสรรเสริญโอ้คุณเอาของดีมาเนาะปลอดสารเนาะอะไรเงี้ยแล้วโดยยิ่งสินค้ามันฟ้องตัวมันเองถ้าอร่อยมันก็จะอร่อยอย่างลูกค้าเนี่ยเราเคยคุยกันบ่อยๆเนาะเมื่อเขาที่มาสัมภาษณ์ลุงเนี่ยเราก็พอดีเขาลูกค้าก็เอาถั่วมาให้เนาะผักนี่นะกรับเลยแล้วกินมันอร่อยไม่มีหืนไม่มีเหม็นเขียวไม่มีอะไรคือไอ้พวกนี้พอสมดุลธาตุแล้วมันอร่อยไปหมดจริงๆนะโดยปกติถั่วฝักยาวเนี่ยถ้าเรามากินดิบๆจะมีเหม็นเขียวก็จะไม่เหม็นเขียวหรือพวกเห็ดก็จะไม่มีกลิ่น อับกลิ่นแบบที่มันเป็นพวกปรสิตอะไรต่างๆนะก็ไม่มีผมต้องบอกว่าเราน่าทำให้มันปานีตเราจะขายราคาสูงกว่าทั่วๆไปก็ไม่เป็นไรคนซื้อก็ไม่รังเกียจหรอกราคาสมมติว่าเขาเคยซื้ออยู่ที่8บาทเรามาขายสัก10บาทปลอดสารเนี่ยผมว่าเผลอๆแค่บอกก็หมดสวนแล้วคนจะแห่กันไปซื้อกันหมดเพราะของเรามันดีใช่ไหมฉะนั้นผมบอกว่าเราพัฒนาทำให้มันปานีตขึ้นทำให้มันดีขึ้นปลอดสารเนี่ยทำให้เหอะทำไปเหอะผมว่าต่อไปเนี่ยนี่ลุงสร้างออฟฟิศเอาไว้แล้วเตรียมแล้วจะทำเป็นเกษตรอินทรีย์โดยตรงนะเสร็จมาประมาณรู้สึกร่วมเดือนแล้วก็อยากจะทำนะแล้วก็จะเอาเนี่ยเกษตรอินทรีย์มาลงตรงเนี้ยใครมีเกษตรอินทรีย์ประเภทที่ปลอดสารมาลุงก็จะรับซื้อทั้งหมดจำหน่ายเป็นจุดจำหน่ายเกษตรอินทรีย์ตั้งเป้าไว้แล้วนะ
ค่ะลุงอ้วนคะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะยุ้ยอยากจะบอกเกษตรกรว่าจากที่เราคุยกันวันนี้อย่ารอจุดเปลี่ยนเลยค่ะเพราะว่าหลายรายเกษตรกรจุดเปลี่ยนของเขาคืออะไรรู้ไหมมีอยู่รายหนึ่งเป็นมะเร็งพอมาวันนี้ก็มาปรึกษายุ้ยว่าคุณยุ้ยพี่ใช้ไม่ได้แล้วเคมีพี่ฟังคุณยุ้ยมาตั้งนานแล้วยุ้ยมาแนะนำให้พี่หน่อยสิว่าพี่จะทำยังไงเพราะพี่เคยใช้เคมีมาตลอดมันก็ได้ผลดีอะแต่จะมาใช้อินทรีย์เนี่ยโอ้โหไม่กล้านี่คือหนึ่งจุดเปลี่ยนนะและอย่างที่เมื่อสักครู่เนี้ยที่ว่าจุดเปลี่ยนที่ว่าเห็นการพ่นยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆรวมถึงสัตว์น้ำเห็นไหมที่เขาบอกว่ามีการอะไรอะฟอร์มาลีนกันบ้างอะไรกันบ้างมันคือความเป็นพิษความเป็นภัยต่อร่างกายของมนุษย์เราทั้งนั้นแล้วถามว่าคุณจะต้องรอจุดเปลี่ยนให้ชีวิตคุณเกิดจุดเปลี่ยนอย่างนั้นเหรอคุณจึงจะคิดถึงเกษตรอินทรีย์อะคะลุงอ้วน
แต่ผมว่าคุณยุ้ยผมว่าที่เราคุยกันมาเนี่ยหลายๆปีแล้วเนี่ยผมว่าคนหักเปลี่ยนเยอะเลยนะอย่างที่ผมบอกว่า2ปีมาเนี่ยคนเนี่ยแห่กันเข้ามาปรึกษาแล้วก็เอาไปใช้กันเยอะมากเลยผมว่าได้ผลนะสิ่งที่เราคุยเนี่ยไม่เสียประโยชน์อ่ะคือเราคุยกันมาเป็นปีๆ2ปีอะไรแล้วเนี่ยเขาพร้อมนะเขาพร้อมเลยจังหวะเขาไม่ได้มาสัมผัสแต่ตรงเนี้ยลุงถึงได้พยายามไงส่งน้องๆ 7-8 คนเนี่ยที่เขาจะเข้าไปหาเกษตรกรตรงเพราะการที่เราได้ไปสัมผัสกับเขาเนี่ยแล้วเราอธิบายเขาฟังเขาจะเข้าใจแล้วเขาก็ยินดีที่หยิบสินค้าที่ดีๆเนี่ยเอาไปใช้เมื่อไปใช้แล้วเนี่ยสินค้าแล้วมันก็จะแสดงความสามารถของมันเองฉีดไปแล้วต้นไม้สมบูรณ์ฉีดไปแล้วดินดีฉีดไปแล้วสามารถจะไปคุ้มครองเรื่องของโรคของศัตรูพืชได้เขาก็ happy แล้วเขาก็จะต้องทันทีเลยพอหลังจากที่เขาเห็นผลแล้วเนี่ยเขาก็จะละเลิกไปโดยปริยายใครๆก็ไม่อยากใช้สารพิษขอให้เขามั่นใจสิเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้เขาตื่นตัวเขาต้อนรับเรานะจากที่เราคุยกันทุกวันทุกวันเนี่ยก็ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องหักเปลี่ยนผมว่าเดี๋ยวนี้เขาหักเปลี่ยนกันมาแล้วเปลี่ยนมาเยอะเลยลุงนั่งอยู่ตรงนี้ลุงจะรู้เลยโอ้มันเปลี่ยนไปเยอะคุณอยู่แล้วบางทีเราผลิตไม่ทันเลยบางทีผลิตไม่ทันจริงอย่างตัวระเบิดดินเนี่ยเคยบอกว่าอุ้ยมาเมื่อไหร่ก็ไม่ขาดตอนนี้ทำท่าจะขาดแล้ว
เอาละค่ะลุงอ้วนค่ะเวลารวดเร็วจริงๆก่อนอื่นค่ะก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้ยุ้ยอยากจะทำความเข้าใจกับเกษตรกรนิดหนึ่งถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้พูดถึงหลายๆปัญหายุ้ยอยากจะให้เกษตรกรที่ฟังยุ้ยและลุงอ้วนอยู่ทุกวันเนี่ยเข้าใจว่าปัญหามันเกิดจากความอ่อนแอ ความอ่อนแอของอะไรล่ะ ความอ่อนแอของรากฐาน พื้นที่ในการทำสวนเกษตรของคุณ ดินของคุณ อย่าลืม ดินดีปลูกอะไรก็ดี ดินตาย ปลูกอะไรก็ตาย ถ้าคุณเข้าใจประโยคนี้ประโยคเดียวเท่านั้นแหละ พื้นที่ทำการเกษตรของคุณจะพลิกไปในบัดดลเลยใช่ไหมคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ลุงอ้วนฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
เราก็อยากจะให้เกษตรสังคมเกษตรนะครับช่วยกันพัฒนาดินของท่านให้สมบูรณ์เพราะว่าดินเนี่ยถ้าเราปรับโครงสร้างดินให้โปร่งร่วนซุยอากาศและน้ำสามารถหมุนเวียนถ่ายเทได้เนี่ยทุกสิ่งที่เอามาปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหนก็ตามแต่ก็จะเจริญเติบโตแล้วก็ให้ผลผลิตได้สูงสุด
ค่ะอย่าลืมกลับมาติดตามรับฟังรายการรู้และรวยของยุ้ยและลุงอ้วนเป็นประจำทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ